สวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลย ไข่แดงเยิ้มๆลาวา สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเมนูไข่ดาวน้ำ ทำง่ายๆไม่ง้อน้ำมัน ขั้นตอนแสนง่าย ได้ไข่ดาวสวยน่ากิน ไข่แดงอยู่ตรงกลางเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนง่ายๆกันค่ะ เราก็เตรียมไข่ไว้ก่อนเลยนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้ก่อนค่ะ เสร็จแล้ว เปิดไฟกลางรอไว้เลยนะคะ ตั้งหม้อน้ำ น้ำสะอาดหนึ่งหม้อ แล้วปิดฝารอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะลดไฟให้เบาลง ให้เป็นไฟ เอ่อ อ่อนๆนะคะ ไฟเบาๆ พอน้ำเดือดเต็มที่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพร้อมที่จะทำไข่ดาวแล้วค่ะ ปรับไฟอ่อนแล้วน้ำก็เริ่มเบาลงแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระบวยแบบนี้ กระบวยที่ตักอาหารนะคะ แช่ลงไปในน้ำร้อนก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยๆหย่อนไข่ที่เราเตรียมเอาไว้ ใส่ลงไปในกระบวยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆเอากระบวยเนี่ยหย่อนลงไปในน้ำร้อนนะคะ โดยที่ยังไม่ได้ให้ไข่เนี่ยโดนน้ำนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆแบบนี้เลย วางนิ่งๆไว้แป๊บเดียวค่ะ ไข่ขาวเขาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ พอไข่ขาวเริ่มสุกทั่วแล้ว เราก็จุ่มกระบวยลงไปในน้ำเลย แบบนี้เลยค่ะ อื้อหือ สนุกมาก <laughs> น่ากินด้วย ไม่นานไข่แดงก็เริ่มสุกนะคะ เพื่อนๆอยากทานไข่ดาวแบบไข่แดงสุกมากน้อยแค่ไหน ก็ลองเลือกดูค่ะ สำหรับเจ๊ปานอันนี้พอละ ก็จะเอาน้ำออก แค่นี้ก็ได้ไข่ดาวน้ำ สูตรง่ายๆในกระบวยค่ะ ใช้ช้อนหรือว่าไม้พายแบบนี้ แซะไข่ออกมาได้เลยนะคะ น่าทานมากๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมกับไข่ใบต่อไปได้เลยค่ะ ทำแป๊บเดียวนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้ว เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ วิธีนี้นะคะทำง่าย ไข่แดงเยิ้มๆ ไข่แดงเลือกได้จะเอาสุกมากสุกน้อย ทำออกมาหน้าตาสวยงามน่าทานด้วยค่ะ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ เหยาะซอสนิดหน่อย ซีอิ๊วก็ได้นะคะ แล้วก็พริกไทยหน่อยนะคะ หั่นแบ่งเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลย ไข่แดงเยิ้มๆลาวา มาดูใบนี้กันด้วยนะคะ โอ้โห น่ากินมาก แบบนี้เลยค่ะ อร่อย ไว้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไข่ดาวน้ำสูตรเพื่อสุขภาพไม่ง้อน้ำมัน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ